สวัสดีค่ะ วันนี้นู๋อิงต์ขอบอกนะคะ ก็จะมาเรื่องบุญและบาปที่ทำกันมานะคะ เนื่องจากว่าคือเราอะมีกลุ่มที่สอนในเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เน้นต้องมานั่งมาเดินจงกรม แต่ว่าเน้นความเข้าใจแบบง่ายๆนะคะ เราก็ไม่ได้มีทำสูงอะไรมากมาย เน้นง่ายๆให้ชีวิตได้ราบรื่นนะคะ ก็ทีนี้พอทายไปเนี่ย หรือทดลองไปเนี่ยค่อนข้างตรงนะคะ ก็เลยนำมาทำคลิปนี้แค่นั้นเองนะคะ เหมือนยืนยันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติด้วย แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาในในในไลฟ์นี้นะคะ โอเคค่ะ เลือกไพ่นะคะ สำรับที่หนึ่ง สำรับที่สอง สำรับที่สาม สำรับที่สี่ สำรับที่ห้านะคะ เลือกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยทีหลังว่าแต่ละไพ่หมายความว่าอย่างไรนะจ๊ะ เออ อันนี้จะเป็นแบบสั้นๆนะ จะไม่พูดยาวๆนะคะ สรุปสั้นๆ เพราะว่า เอ่อ มันคุยคนเดียวเนาะ บางครั้งมันก็อาจจะไปตรงกับใครไม่ตรงกับใคร แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวต่อตัวเนี่ย มันก็จะเอฟเฟกต์มากขึ้นนะคะ คือมีสนทนากับ ทีนี้คนที่พอรู้สึกดูแล้วรู้สึกว่า เออ มีประโยชน์ก็เอาไปใช้นะคะ ถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็วางไว้นะ อย่าซีเรียส เป็นการอ่านทำนายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเพื่อแก้ไขชั่วคราวหรืออะไรก็ตามนะคะ ดูไปนะ อันนี้กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวถามครูบาอาจารย์ก่อนว่ากองที่หนึ่งเนี่ย ขอถามว่าหลักๆแล้วคือเรื่องอะไร อันนี้คือไพ่ทักษะยุคนะคะ ทักษะยุคอะก็ผู้ผู้พูดก็คือนู๋อิงต์เนี่ยใช้มาได้สักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพิ่งใช้มาประมาณสี่ปี เพิ่งจะมาเรียนให้มันเป็นหลักเป็นการตามตำราเขามีทฤษฎีการเรียนด้วยนะ ก็นะคะ ยังงงอยู่เลยค่ะ ทีนี้มาถามก่อนว่าครูจะแนะนำอะไรกองที่หนึ่งคะ กาลกินีนะคะ โอเค ไม่ต้องกลัวนะคะ กาลกินีก็คือเรื่องที่แปลกๆนะคะ เรื่องที่เรารู้สึกว่าเอ่อไม่เป็นปกติของคนทั่วไปประมาณนี้ หรือตัวเราเองอะแหละนะคะ ทีนี้มันเดี๋ยวมาดูบุญกุศลของที่คุณทำกันเนาะ ว่าบุญกุศลที่คุณทำอ่ะ เอ่อ อยู่ระดับไหนละ หรือเพียงพอหรือยังที่จะไปต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวหาไพ่ที่เข้ากับบุญกุศลก่อน ต้องเป็นไพ่ไทยๆ ไพ่ไทยๆ เมย์อยู่ตรงไหน หรือว่าเก็บไปแล้ว อืม ไพ่คู่บุญดีกว่านะ อืม ไพ่คู่บุญ โอเค คำถามแรกนะคะ บุญกุศลที่เราทำเนี่ย เพียงพอหรือยัง หรือว่าหรือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ บุญกุศลที่เราทำเนี่ย เพียงพอหรือยัง แล้วก็ ราวๆกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ บุญกุศลที่คุณทำมาเนี่ย เพียงพอหรือยัง ทำมาถูกทางไหม อ่า ถ้าถามว่า เพียงพอหรือยัง ยังนะคะ แต่ว่าพอที่จะให้แคล้วคลาด ให้เรียกว่าพ้นจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายที่เขาเรียกว่าบุญช่วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดถามว่า อยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าฉิวเฉียดเลย บุญที่คุณทำมาหรือทุกอย่างในชีวิตคุณก็ประมาณฉิวเฉียดนะคะ ถ้าอย่างนั้นคือควรทำเพิ่มนะคะ ทำเพิ่มคือถ้าสมมติว่าคุณทำบุญ คุณมีทรัพย์ คุณก็ทำเพิ่ม คุณมีใจ คุณทำเพิ่ม คุณมีแรง คุณทำเพิ่ม คุณมีอะไร คุณทำแบบนั้นเพิ่ม อันนี้ขอตอบว่าบุญที่คุณทำมานั้น แค่ฉิวเฉียดนะคะ ทำแค่ให้รอดพ้น ดังนั้นมีแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอันตรายอยู่นะ ดังนั้นนะคะ ขอถามต่อไปว่า ต้องทำยังไงต่อไป ก็สร้างบุญสร้างกุศลต่อไปค่ะนะคะ ต่อเห็นไหมต่อยอดไปเรื่อยๆ สร้างบุญสร้างกุศลต่อไปอย่างที่เราพูดเมื่อกี้ก็ทำไปเรื่อยๆ เพิ่มวอลลุ่มค่ะ สมมุติเคยทำวันละบาทอาจจะเพิ่มกันเป็นห้าบาท สมมุติเคยทำ ปฏิบัติธรรมสวดสวดมนต์หนึ่งบทเพิ่มเป็นสองบทสามบทอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นั่งสมาธิห้านาทีก็เปลี่ยนเป็นสิบนาทีนะคะ ทีนี้มาดูบาปของคุณมั่ง ว่าตอนนี้บาปของคุณเน่ะเป็นยังไง จริงๆบาปมันก็จะอยู่อีกอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้ของคุณหกสิบห้าแล้วต้องต่อยอดไปอีกอ่ะมาดูบาปของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ โอ้โห พูดง่ายๆว่าที่ผ่านมานะคะ เขาเรียกว่า ทำชั่วขึ้น ทีนี้พอถึงเวลาที่บุญมันหมดเนี่ย มันก็เลยทำให้ต้องมาทำสร้างบุญเพิ่มนะคะหรือบางคนเขาบอกว่าบางคนที่บอกทำชั่วแล้วมันทำขึ้นน่ะนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะมันประมาณ บุญกุศลหกสิบห้า บาปกรรมอยู่ประมาณสี่สิบห้าใช่ไหมแต่บาปกรรมอ่ะไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ให้ระวังเรื่องความหลง เรื่องความมึนเมา เรื่องศีลข้อสามศีลข้อห้า ศีลข้อสามศีลข้อสี่ศีลข้อห้านะคะ ถ้าคุณจะระมัดระวังในเรื่องของบาปกรรมของคุณในช่วงนี้นะคะ โอเคเนาะ อ่า คำถามต่อไปนะคะ อันนี้คือบาปบุญที่คุณทำมาพอหรือยังไม่พอต่อยอด แล้วบาปที่คุณทำมาเท่าไหร่นะคะ อืม ต่อไปนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งนะ เพียงพอแล้วทุกอย่างแล้วแก้ปัญหาแล้วทำบุญเพิ่มนะคะ แล้วก็ระวังข้อสามข้อสี่ข้อห้าอันนี้เป็นไพ่ใบเฉลยสำหรับกองที่หนึ่งนะ ไพ่ใบนี้ถ้าเกิดคุณทำตามตรงนี้ทั้งหมดนะคะ คุณจะสามารถสมหวังในสิ่งที่คุณทำที่คุณปรารถนาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลงมือแล้วก็ทำให้มันแจ่มแจ้งชัดเจนแจ่มใสให้มันถูกต้องตามกฎหมายด้วย บางอย่าง ถ้ามันผิดกฎหมายแต่มันได้ไวมันก็ไปไวนะคะ แต่ถ้ามันถูกกฎหมายไม่รบกวนใครไม่เบียดเบียนใครมันจะอยู่กับเรานาน คุณมีเรื่องของการงานที่ดี การเงินที่ดี รวมถึงอาหารการกินที่ดี แต่ คนใบนี้คนกองเนี้ยแปลกอย่างหนึ่งนะ คือบางครั้งอ่ะมีอาหารเต็มโต๊ะเลย ไม่อยากกิน นะคะ ไอสิ่งที่มันมีต่อหน้าไม่ค่อยสนใจ สนใจไปคว้าอย่างอื่น อย่างที่เราบอกว่าให้ระวังในเรื่องความหลงนะคะ ในเรื่องของความที่มีแล้วไม่เห็นค่าของสิ่งที่มีนะคะ อันนี้สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ นู๋อิงต์ขอบอกค่ะ หากต้องการคำทำนายเพิ่มเติม หรือเช็คชุดดวงชะตาส่วนเอ่อเพิ่มเติมนะคะ มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ทักส่วนตัวที่ ไลน์ ที่เฟซนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปจ้า กองที่สองนะจ๊ะ กองที่สอง เอ่อ ขอสอบถามว่า อันนี้คำถามคือ บุญกุศลที่เราทำมาเนี่ย พอหรือยังนะคะ แล้วถ้าพอแล้วไปต่อยังไง และถ้าไม่พอไปต่อยังไง บุญที่เราทำบาปที่เราทำเป็นอย่างไรนะคะ อ่า อันนี้บุญที่ทำนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ บุญที่เราทำตอนนี้ เรียกว่าน่าจะอดทน กำลังที่จะฝืนทำความดีอยู่นะคะ บางครั้งความดีจริงๆไม่ต้องฝืนหรอก แค่คุณปรับจิตปรับใจ เข้าใจ แล้วคุณก็ไม่ต้องฝืน คุณก็ทำไปได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าถามความดีค่อนข้างน้อยหรือทำแล้วไม่เห็น ไม่เห็นความดีนะคะ เพราะอะไรก็คุณทำผิดถูกผิดจุดไง ถ้าทำถูกจุดอ่ะ มันก็ มันก็ถูกอยู่แล้วถูกไหมอ่ะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ แล้วคุณต้องทำอะไรต่อไป ในเมื่อบุญบุญที่คุณทำอ่ะ มันน้อยเกินนะคะ รีบทำทันทีค่ะ อย่ารอช้า แล้วยิ่งต้องลง ลงมือทำให้ไวนะคะ อดทนให้มากขึ้นด้วยนะคะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป จริงๆมันเจาะได้เพิ่มเลย แม้กระทั่งสุขภาพร่างกาย การงานการเงินนะ แต่อันนี้มันอัดคลิปก็จะเอาแค่คร่าวๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าห้ากองเนี่ย ต่อไปนะคะ เนื่องจากบุญมีน้อยเนาะ ขอดูบาป พอบุญน้อยอุปสรรคมันก็เยอะอะ เดี๋ยวดูบาปนะ เห็นไหม บาปนี่เยอะมากมายเลยนะ คุณเองคุณจะต้องรู้ตัวเองนะคะ ว่าบาปที่คุณทำอะ เป็นยังไง จริงๆบางครั้งอะ การที่ได้มาจากความที่ความสำเร็จที่มันได้มาอย่างไม่บริสุทธิ์อะ มันความสุขมันอยู่ไม่นานนะคุณ อย่างน้อยๆคุณก็ทุกข์ใจ อันนี้ให้ระวังศีลข้อสองนะคะ ข้อสอง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลย อันนี้ให้ระวังนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้คือไพ่ปิดท้ายนะคะ อืม ชัดเจนเลยไหม กองที่สองอันตรายนะคะ ให้ระวังค่ะ ระวังสิ่งยั่วยุสิ่งที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็ทำให้เราหลงงมงาย สุขวันนี้ทุกวันหน้านะคะ สำหรับคนกองที่สอง ต่อไปนะคะ คนกองที่สามค่ะ คนกองที่สามนะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าบุญกุศลที่คุณทำมาเนี่ย พอเพียงพอแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวโลโก้ เรารับทำโลโก้ด้วยนะ ตรวจดวงชะตา ทำโลโก้ จัดฮวงจุ้ย จัดหิ้งพระ ทำหลายอย่างมากเลยค่ะ สี่ปีนี่ลุยกันมาตลอดนะคะ แก้ไขดวงชะตา ไม่ ไม่ได้ดูดวงเท่านั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูว่า บุญกุศลที่คุณทำมาของกองที่สามเป็นยังไง ยาฮู โอ้ คนคนนี้นะคะ มีความอดทนที่จะมุ่งมั่นสร้างตัวเอง มุ่งมั่นทำความดีเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะคะ อดีตเคยลำบากมาขนาดไหนก็ไม่ย่อท้อนะคะ เพื่อความเป็นหลักเป็นฐานในชีวิตของตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูว่า พอมีบุญกุศลเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะคะ เราจะไปต่อยังไงนะคะ อ่า ข้ออันนี้คือ ถามว่าไปต่อยังไง เรามองว่าคุณควรจะต้องเพิ่มเป้าหมายในชีวิตคุณนะ ว่าคุณควรจะทำบุญอะไรเสริม ถ้าถามเราเนี่ย บุญที่คุณ เอ่อ ออกที่ต้อง ต้องออกไปเดินทาง หรือว่าทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยหน่อย หรือแม้กระทั่งบุญที่ทำเกี่ยวกับ พระเจ้าตากสิน พระนเรศวร กษัตริย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละค่ะนะคะ เพราะเราบอกแล้วไงว่าคุณอดทนมาตลอด แล้วไพ่มันก็อดทนจริงๆด้วยนะคะ ดังนั้นคุณก็หาอะไรที่ยากๆทำ แบกหิน แบกปูน แบก แบกสร้างองค์พระ ทำอะไรที่มันยากๆหนักๆกับคุณนะคะ พออ่ะต่อไปนะคะ พอบุญมาแล้วเนี่ย อยากรู้จังเลยกองที่สามบาปเป็นยังไง อืม ช่วงที่คุณทำบาปอะ ถามว่าคนกองเนี้ยด้วยความที่มันลำบากอยู่แล้วอะ มันเหมือน มันเหมือนต้องอดทนอยู่แล้ว ได้ ได้รับชดใช้ กรรมอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้บุบาปที่คุณทำมาค่อนข้างน้อยมาก แต่วิบากกรรมที่คุณต้องเจออะ มันยังเจออยู่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าทำไม ทำไมชีวิตฉันลำบากจัง แต่จริงๆอะไม่แล้วค่ะ อีกไม่นานชีวิตคุณก็จะสบายแล้วนะ แค่คุณตั้งมั่นและเชื่อว่าคุณจะสบาย อันนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ตึ๊บ เห็นไหมอีกไม่นานคุณจะสบายจริงๆ อย่างที่เราพูดเลย อันนี้มันหมายถึงความเป็นอิสระนะคะ อืม ต่อไป กองที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค จะจบแล้วนะ กองที่สี่นะคะ บุญที่คุณทำมาเป็นอย่างไร บุญที่คุณทำมาเป็นอย่างไร กองที่สี่นะ อืม โอ้โห จริงๆคุณน่ะเป็นลูก อืม ได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอสมควร บางครั้งบุญที่คุณทำอ่ะอาจจะไม่ได้เยอะนะ ถ้าเป็นเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรอาจจะไม่ได้เยอะ แต่คุณขอเก่ง คุณแบบบนเก่ง คุณขอเก่ง คุณแบบพูดเก่ง ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่ง มันก็เลยประมาณว่า ทีนี้ก็มีคำถามว่า อ้าว ที่ เอ่อ ถ้าบุญไม่เยอะอะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ แล้วจะได้เหรอ เขาต้องมีบุญกันไม่ใช่เหรอ ก็ถ้าเกิดคุณ เราไม่ได้หมายความว่าชาตินี้นะ คุณอาจจะเคยทำชาติก่อนมาดีก็ได้ หรือติดค้างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค้างไว้โดยเฉพาะพระพิฆเนศอย่างเงี้ยนะคะ พอคุณไปขออย่างเงี้ย คุณก็เลยได้ และท่านก็อยู่ในเครือข่ายที่ ต้อง เอ่อ ต้องการเมตตากับคุณด้วยนะคะ อืม มันก็เลยทำให้คุณสมหวัง ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องมีความดีอยู่อย่างเงี้ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอมีความดีประมาณนี้ต้องทำยังไงต่อคะ ตอบแทนบุญคุณดูแลบิดามารดา แล้วก็มีความเมตตานะคะ ดูแลท่านให้ให้ดี บุญอันเนี้ยค่อนข้างเป็นบุญเยอะ พอคุณทำบุญที่มันถูกตรงแล้วเนี่ย คุณก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ เป็นบุญที่ที่ดีเลยนะ บอกก่อน ดีกว่าการที่แบบว่าไปสร้างบ้านสร้างวัดสร้างอะไรต่างๆนานาอีกนะ เริ่มที่ใจคุณก่อนนะคะ ทีนี้พอเรื่องของบุญแล้ว มาดูบาปสิ ว่าจะเยอะไหมเนี่ย บาปที่คุณกองที่สี่ทำค่ะ อือหือ จะทำก็ไม่ค่อยกล้าทำด้วย บาปบุญก็ไม่สะดวกที่จะทำ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า อืม ขอได้ไง พอบาปก็ไม่ค่อยกล้าทำ แต่ถ้าทำทีก็เอาเรื่องเหมือนกัน คนคองคนกองนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องข้อหนึ่งกับข้อสี่นะคะ ศีลข้อ ข้อหนึ่งก็คือการฆ่าคน ศีลข้อสี่ก็คือเรื่องของคำพูด บางครั้งคำพูดเฉือนใจคนนะคะ อ่ะ มาดูคำเฉลยปิดท้าย อืม แต่อย่างที่เราบอกให้ระวังเรื่องคำพูดหรือการฆ่าคน มันจะทำไปให้ช็อตฟิลนะคะ คำพูดฆ่าคนได้ อาวุธที่มีแล้วเนี่ยมันง่ายมาก มันฆ่าคนง่าย ดังนั้นเราถึงบอกให้คุณระวังในเรื่องของข้อหนึ่ง แม้กระทั่งการทำร้ายตัวเองก็เป็นศีลผิดข้อหนึ่งเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้านะคะ เริ่มติดใจแล้วมันสนุกดีนะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะได้ไปก็แบบ เออ มีคำแนะนำแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่มี เราไม่ได้มีการแก้นะ อันนี้แค่แนะนำเฉยๆ ถ้าแก้ก็จะไปอีกเลเวลหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็จะคิดทบทวนซับซ้อนมากๆ เพื่อ เพื่อทำการแก้นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้กองที่ห้านะคะ บุญกุศลที่คุณกองที่ห้าทำเนี่ย เป็นอย่างไร เพียงพอไหมนะคะ โห คุณจะทำอะไรทีคุณศึกษา คุณจะทำบุญคุณศึกษาก่อนว่าบุญอันไหนควรทำ ทำแล้วได้อะไร พระที่นี่เป็นยังไง ควรทำไหม ดังนั้นถ้าคุณลดความ เช็คข้อมูลอันเนี้ยลดลง แล้วอาศัยว่าทำเนี่ยด้วยใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเมตตา เราว่าบุญคุณจะพุ่งมากกว่านี้นะคะ ทีนี้ต่อยอดด้วยยังไงนะคะ ต่อยอดบุญกุศลนะ ต่อยอดด้วยการต่อสู้ไม่ใช่ อย่างที่เราบอกไง ต้องต่อสู้กับตัวเอง เพราะนี่มันคือโทสะ งด การไปเช็ค เพราะบางทีอ่ะเราแบบไปสืบเยอะๆก็จะแบบอุ๊ยอันนี้ไม่ดี ใจเรามีโทสะนะคะ มันทำให้บุญเราลดลง ทีนี้มาดูในเรื่องของบาปนะคะ อ่ะ อืม บาป บาปของคุณน่ะ ให้ระวังข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อ ข้อหนึ่ง อทินนา ไม่ใช่ ข้อหนึ่งกับข้อสอง เราไม่ทราบเนาะว่าทำไมเนาะ แต่ว่าข้อหนึ่งอ่ะ มันเป็นเรื่องของการฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต แม้กระทั่งคำพูดที่เชื่อเฉือน แต่เรามองว่ามันเป็นเรื่องของโทสะของคุณ ที่คุณน่ะ พร้อมที่จะลงมือทำร้ายคนนะคะ บาปอันนี้ของคุณน่ะ ที่คุณต้องระวังมาเลยเป็นข้อหนึ่ง พอเป็นข้อสอง ทำไมถึงข้อสอง พอคุณมีโทสะ คุณมีความโกรธอ่ะ คุณสามารถพูด เอ่อ เรียกว่าทำอะไรก็ได้ที่ ทำให้แต่มันมีการวางแผน มันจะต่างกับข้อสี่ ข้อสี่พูดปุ๊บ ทำเลยนะคะ พอมันมีการวางแผนขึ้นมา คุณจะคิดซับซ้อน มันเลยทำให้คุณต่อ เอ่อ พอเวลาคุณจะขโมยหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณต้องวางแผนก่อน เราไม่ได้หมายว่าคุณขโมยนะ แต่เราอยากให้คุณระวังในเรื่องของข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ หรือคุณอาจจะเจอมาแล้วก็ได้ วิบากกรรมที่เราทำมา มันทำให้เราเจอสิ่งสิ่งนั้นทุกข้อที่ ที่บอกไปนะคะ คุณอาจจะเจอของหาย คุณอาจจะเจอคนถูกขโมยไปก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูไพ่ปิดสุดท้ายค่ะ อืม ข้อดีของคุณนะ อย่างที่คุณบอกคุณวางแผนทำมาหากินน่ะนะคะ ไพ่เนี่ย <coughs> ก็เหมือนกันค่ะ ขยันทำมาหากิน มันเลยทำให้คุณน่ะรอดมาได้ แต่คุณน่ะ การที่คุณพอมีแล้วอ่ะ คุณคิดเยอะเวลาที่คุณจะช่วยเหลือคนอื่นหรือคุณจะทำบุญนะคะ อ่ะ วันนี้จบแค่นี้สั้นๆนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็เปิดไลฟ์ไปแล้วว่าทำเมื่อเช้านี่ ถามคุยถึงเรื่องบุญกุศลที่ทำสาธารณประโยชน์ แต่อันเนี้ยเป็นในเรื่องของบุญและบาปที่คุณต้องไปต่อ ดังนั้นมันจะสั้นๆนะคะ หากต้องการเช็คส่วนตัวทักส่วนตัวนะคะ ที่ เอฟ บี นราการชาวนาผล หรือ ไลน์ นราการเท่านั้นนะคะ อิงขอบอกขอบคุณมากๆ ทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ด้วยนะคะ โมทนาสาธุค่ะ